โคราชกระตุ้นตลาดอสังหาค่ะ ส่งท้ายปีจัดงานมหกรรมบ้านคอนโดครั้งที่ ยี่สิบเก้า นะคะ รับกระแสลงทุนที่อยู่อาศัยกลางเมืองนคร มหานครอีสานนวัตกรรมบ้านประหยัดไฟค่ะ ที่บริเวณลานหน้าห้อง เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สาม เดอะมอลล์โคราชนะคะ นายณัฐพงศ์ประสาทศิวมัย นายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วย นายปิติพงษ์จันรัตนปรีดา กรรมการสมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดนครราชสีมา นายรัศมีชาคริตานนท์ ผู้จัดการเขตนครราชสีมา ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และนายปรีชาเล้มอั่ว ผู้จัดการทั่วไปปฏิบัติการบริษัทเดอะมอลล์ราชสีมาจำกัด ร่วมแถลงจัดงานมหกรรมคอนโดและสินเชื่อครั้งที่ ยี่สิบเก้า ในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กันยายนถึงวันที่ สอง ตุลาคม ใช้สถานที่ชั้นหนึ่ง แกรนด์ฮอลล์ เดอะมอลล์โคราชค่ะ รวมโครงการบ้านคุณภาพหลากหลายทำเลกับราคาที่ถูกใจรวมเอาไว้ที่เดียว พิเศษสุดปีนี้ สมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดนครราชสีมา ได้เพิ่มช่องทางการเข้าถึงข้อมูลของบ้านแต่ละโครงการ ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ ทำคลิปรีวิวบ้านโครงการต่างๆ ให้เห็นกันทุกมุม สามารถใช้เป็นตัวเลือกได้ดีค่ะ กดดูได้ทุกที่ทุกเวลาก่อนตัดสินใจเลือกซื้อนะคะ ภายในงานก็ยังมีสินเชื่อเงื่อนไขดีๆจากสถาบันทางการเงินชั้นนำ ตลอดจนดูโฮม เอส ซี จี ทอสเทม อินเด็กซ์ ลิฟวิ่งมอลล์ นะคะ ที่ยกทัพกันมาออกบูธ นำสิทธิประโยชน์พิเศษมากมายนะคะ มามอบให้สำหรับลูกค้าคนพิเศษเฉพาะในงานเท่านั้นค่ะ โดยนายณัฐพงษ์นายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดนครราชสีมาได้เปิดเผยว่า สถานการณ์อสังหาริมทรัพย์ของจังหวัดนครราชสีมาปัจจุบัน ถือว่าประคับประคองกันไปไม่โดดเด่น หรือว่าผันผวนมากนักนะคะ แต่ว่าแนวโน้มในช่วงครึ่งปีหลังคาดว่าดีขึ้น เนื่องจากว่าได้รับการสนับสนุนจากสถาบันการเงิน อย่างเช่นธนาคารอาคารสงเคราะห์ จัดโปรโมชั่นหลากหลายเงื่อนไขมาเสนอให้กับผู้ที่ต้องการมีที่อยู่อาศัยนะคะ ก็ขอเชิญประชาชนเข้ามาร่วมงานมหกรรมครั้งนี้ ลดราคาแบบจัดเต็มค่ะ อัตราดอกเบี้ยค่อนข้างจะดีนะคะ ที่สำคัญจังหวัดนครราชสีมาในอนาคต ตนเองก็มีความมั่นใจค่ะว่าเป็นพื้นที่ที่น่าลงทุนในอนาคต โดยเฉพาะสิ้นปีนี้มอเตอร์เวย์กำลังเปิดใช้เต็มรูปแบบแล้วนะคะ ดังนั้นจังหวัดนครราชสีมาก็เป็นจังหวัดที่มี infrastructure โครงสร้างพื้นฐานนะคะ ค่อนข้างที่จะพร้อมทีเดียวในทุกด้าน อย่างเช่นมอเตอร์เวย์นะคะ รถไฟความเร็วสูง รถไฟรางคู่ค่ะ ก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในอีกไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า กลายเป็นมหานครแห่งอีสานค่ะ มีประชาชนประชากรหลั่งไหลเข้ามาในพื้นที่มากขึ้นก็ถือว่าเป็นช่วงโอกาสดีในการที่จะเลือกจับจ่ายใช้สอยกับอสังหาริมทรัพย์เพื่อที่จะเป็นการลงทุนหรือว่าอยู่อาศัยในอนาคตต่อไปช่วยในการกระตุ้นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จังหวัดนครราชสีมามีเม็ดเงินหมุนเวียนหลายร้อยล้านบาทส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทั้งนี้ในงานมหกรรมบ้านครั้งที่ ยี่สิบเก้า ก็มีบริษัทโซลาร์เซลล์ชั้นนำค่ะมาเสนอเทคโนโลยีนวัตกรรมให้ได้ลองมาสัมผัสเปลี่ยนรูปแบบของการใช้ชีวิตด้วยการใช้พลังงานสะอาดในอนาคตในยุคปัจจุบันให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมสังคมธรรมาภิบาลหรือว่า อี เอส จี รณรงค์ในเรื่องของโลกร้อนค่ะขณะนี้นะคะประชาชนส่วนใหญ่ก็เริ่มเข้าสู่การเป็น Sustainability นะคะให้ความสำคัญกับการพัฒนาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอย่างจำกัดได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็สะท้อนจากการเริ่มทยอยติดแผงโซลาร์เซลล์กันมากขึ้นนะคะเพื่อเป็นการประหยัดพลังงานไฟฟ้าในที่อยู่อาศัยนั่นเองค่ะ